สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผม ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์จะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับส่วนทาง Channel YouTube ก็การเอาคลิปไลฟ์สดนะครับเข้ามา เข้าอัปโหลดนะครับสู่ช่อง Channel YouTube นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์นะครับ ขออนุญาตแชร์เข้าสู่ชั้นเรียนสักครู่หนึ่งนะครับ พอดีวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็วันที่22นะครูเอกจะไปทำภารกิจนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยจะไม่ได้อยู่รีวิวเนาะ แต่ว่าครูเอกทำคลิปไว้แล้วนะครับเดี๋ยว 10 โมงนะครับในชั้นเรียนมาพบกับรีวิวกันได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลว่าครูเอกจะไม่ทำหรือเปล่าไม่มีทางครับครูเอกทำทุกวันอยู่แล้วนะครับเพราะช่วงนี้คลิปยาวมากนะครับยาวถึง นับแล้วร่วมๆ 8-9 เดือนเลยนะครับตอนนี้ ไม่ได้แจ้งด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมวันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทางchannel YouTube นะครับเป็นเลขกลุ่ม9689นะครับครูเอกตั้งชื่อ ได้น่าสนใจเหมือนกันนะ <laughs> เขาครูเอกก็รู้สึกว่าเลขนี้มันดูแบบทำไปเรื่อยแล้วก็ทำแบบ ถ้ามองในมุมไม่ดีคือเป็นคนหาเรื่องอะหาเรื่องทำไปเรื่อยอะนะครับผมก็แบบว่าตั้งชื่อว่าเล่นใหญ่ไปเรื่อยนะ จะเป็นเล่นใหญ่ไปเรื่อยลักษณะไหนอะไรยังไงเดี๋ยว มาชม รีวิวของครูเอกวันนี้กันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ พูดถึงที่มาที่ไปก่อนนะครับ9689มาจากเลข3คู่ด้วยกันนะครับ3คู่ด้วยกันที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ก็มี อ๋อโทษทีครับ พิมพ์ผิด มี9669นะครับ6886แล้วก็8998นะครับผม อ่ะ3คู่นี้นะครับครูเอกทำรีวิวไว้หมดแล้วนะครับท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจก็สามารถไปติดตามในรีวิวได้เลยนะครับรีวิวแบบเลขคู่นะถ้าต้องการเข้าใจพื้นฐาน แล้วก็นอกจากจะกลายเป็นเลข3ตัวกลุ่มนี้แล้วก็สามารถแบ่งโซนย่อยนะครับเป็นเลข3ตัวได้2กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือ869 968แล้วก็689 986นะ ผมว่าตอนขอเนี่ยคนขอน่าจะแบบว่าเอ้ยถ้าเอา2กลุ่มนี้มารวมกันมันจะเป็นยังไงคือครูเคยบอกว่าเลข3ตัวเนี่ยสลับกันตำแหน่งนึงมันคนละกลุ่มกันนะครับ ก็เลยลองดู <laughs> อ่ะแต่ว่าครูเอกบอกไว้ก่อนว่าถ้าเป็นเลข4ตัวเนี่ยครูเอกอ่านตามตำแหน่งนะมันจะไม่เหมือนทั้ง3ตัวแล้วก็ทั้ง เลขคู่เลยนะครับมันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับต่างกันนิดหน่อยก็ไม่นิดหน่อยเยอะอยู่พอสมควรนะครับมันอ่านตามตำแหน่งเนาะอ่ะโอเค มาเข้าสู่รีวิวกันครูเอกตั้งชื่อว่า เล่นใหญ่ไปเรื่อยเพราะฉะนั้นขอพูดถึงส่วนท้ายก่อนนะครับท้ายเลขนี้เป็นเลข9คนที่มีเลข9ท้ายส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ เปิดกว้างทางความคิดของตัวเองมีทางออกเป็นคนที่มักชอบหาทางออกมีอะไรใหม่ๆมักชอบคิดไปเรื่อยไปเรื่อย เป็นคนที่จินตนาการค่อนข้างกว้างมากนะครับกว้างมากๆกว้างกว่า4กว้างกว่า6อีก คือเขาคิดได้เรื่อยๆนะครับเพราะคนเป็นคนที่แบบ เขาเห็นอะไรเห็นภาพอะไรมักจะคิดต่อยอดได้เก่งประมาณนี้นะครับ แต่ก็มีจุดด้อยคือไอ้คิดไปเรื่อยนี่แหละทำให้บางครั้งก็ดู control ยากนะครับขาดความมั่นคงทางอารมณ์ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเลขท้าย9นะก็พิจารณา ข้อเด่นข้อด้อยด้วยกันแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ครูเอกจะ ให้มุมมองแล้วกันอาจจะคนอื่นอาจจะมองในมุมที่ต่างจากครูเอกนะแต่ครูเอกให้มุมมองอย่างนี้กันแล้วว่า9ท้ายเนี่ย ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเจอผีนะครับ <laughs> 9ท้ายเนี่ยมันหมายถึง9ท้ายเนี่ยมันหมายถึงความแปลกใหม่ก็ได้การไม่เหมือนใครก็ได้ความแตกต่างเงี้ยทางออกเงี้ย คือหรือว่าถ้าเกิดว่าจะมองเป็นทางแบบสิ่งที่มองไม่เห็นคนไม่เคยเจออะไรเนี่ยก็ได้นะครับแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างเดียวนะครับมันเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะเราก็ต้องมองภาพกว้างๆไว้ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเห็นมี9ปุ๊บคุณจะต้องเห็นผีทันทีนะ <laughs> ไม่ต้องกลัวอันนี้ถามกันมาเยอะมี9ต้องเห็นผีเท่านั้นอะไรเงี้ย ยิ่งถ้ามีสี9ด้วยโอ้โหยิ่งสื่อสารผีเลยอันนี้คือมันแปลแค่คู่เดียวไงคือแค่ความหมายเดียวของเลขนั้นน่ะ ถ้า4หมายถึงการสื่อสารถ้า9หมายถึง สิ่งที่มองไม่เห็นคนอาจจะมองว่าเป็นผีเป็นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะได้อันนั้นคือมุมนึงแต่ถ้าเอา4เป็นสื่อสารเหมือนเดิมแล้ว9หมายถึงทางออกล่ะ ก็หมายถึงว่าพูดจาอะไรก็ดูแบบมีความแปลกใหม่ มองหาการเจรจาให้มัน ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีได้เช่นกันก็ไม่ใช่ว่าเป็นการไม่เจอผีไงนึกออกใช่ไหมอันเนี้ยไม่ต้องกังวลบางคนถามกูเอกตลอดว่าโอ้ก้าวท้ายพวกนี้เจอผีแน่ๆไม่ครับไม่เจอทุกคนนะละกัน <laughs> นะมีบางคนเจอบางคนไม่เจอนะไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับนี่คือก้าวท้ายตำแหน่งต่อมาอันนี้ทีเด็ด8ท้าย8 8ต่อ8ลำดับต่อมาเป็นเลข8ไม่ใช่8ท้ายนะครับเมื่อวานก็เพิ่งสนทนากับ ชั้นเรียนมานะครับลูกศิษย์ในชั้นเรียนมา8 9ท้ายทำไมเขาถึงขึ้นได้เร็ว มันขึ้นเร็วเพราะ1ท้ายเนี่ยมันเป็น9ถูกไหม แล้วตำแหน่งต่อมาเป็นเลข8มันเล่นใหญ่ครับ คือมันหาทางไงก็ได้ให้เอาไปสิ่งที่มันหามาเอาไปทำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นคนคิดแล้วทำแล้วเป็นคนคิดแล้วเอาไอเดียนั้นไปทำได้เก่งมากๆคือเขาไม่ได้คิดเล็กอ่ะเขาคิดใหญ่ คิดใหญ่แล้วทำได้นึกออกใช่ไหมคือเขาคิดแบบ เขาเป็นคนที่หาความแปลกแล้วก็ทำให้มันเป็นจริงอ่ะ นึกออกใช่ไหมหาสิ่งที่มันไม่เหมือนใครแล้วเล่นใหญ่มันเลยนึกออกใช่ไหมแต่มันต่างจาก98อยู่นะเพราะว่าแต่98นี่คือคิดการใหญ่แล้วก็หาทางให้มันเอาความคิดที่มันใหญ่เนี่ยออกไปทำให้คนอื่นเห็นที่ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างแต่ถ้าเป็น89เนี่ย อันนี้มันคิดไม่เหมือนใคร แต่ไอความคิดสักอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนใครเนี่ยมันทำจริงจังมาก เนี่ยแหละคือ89เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นแบบว่า เหมือนเราคิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนมันเป็นความต่าง แต่เราเล่นมันเต็มที่อ่ะมันทำให้คนเนี่ยแล้วคนเวลาเห็นแนวคิดของคนเลขเนี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันทำได้มันกล้าทำได้ยังไงวะ แต่ตรงนี้ครับเป็นคนที่สร้างผมมองว่าภาพรวมก็คือเป็นคนที่สร้างโอกาสได้เก่ง แล้วทีเด็ดกว่านั้นคือข้างหน้ามันเป็นเลข6ไง มันทำตลอดมันไม่หยุดทำ มันเล่นไปเรื่อยที่ผมบอก มันไม่หยุดทำนะครับ มันทำพอมันคิดแล้วมันก็อยากทำมันก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีหยุด เพราะฉะนั้นโอกาสคนนี้ถือว่าเป็นคนที่เปิดโอกาสได้เก่งมากๆนะครับ แล้วยิ่งทำไปเรื่อยๆไม่พอทำให้มันดูว้าวอีกต่างหากจากตำแหน่งเลข9ตรงพื้นฐานคือเป็นคนที่ ทำนอกจากจะคิดอะไรแปลกๆเล่นใหญ่แล้วทำไปเรื่อยแล้วก็ทำด้วยใจ ทำเพราะความชอบทำเพราะความอยากจะให้มันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเพราะมันสนุกด้วยมันแบบตื่นเต้นด้วยมันได้ตอบโจทย์ตัวเองด้วยมันดูไม่เหมือนใครด้วยมันมีความแตกต่างมันดูเวอร์วังอลังการโอ้ เขาไม่สนนะเขาเล่นไปเรื่อยนะครับ เลขนี้จึงเหมาะกับคนที่ ไม่ต้องการความซ้ำซากจำเจแล้วก็ไม่ต้องการสิ่งไหนที่ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก แบบ เรื่อยๆแต่ว่าหมายถึงว่าทำซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบ น่าเบื่อเขาเป็นคนที่ชอบคิดอะไรใหม่ๆตลอดแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริงจังตลอด นึกภาพออกใช่ไหมครับอย่างเช่นเหมือนกับเรามีโอกาสสักอย่างหนึ่ง ขายหมูปิ้งอย่างเงี้ยบางคนก็ขายหมูปิ้งแบบมีแค่ ผมเคยมีไอเดีย เห็นไอเดียเนี้ยที่มหาลัยแห่งหนึ่งนะที่ผมเคยทำงานอยู่ด้วยนะครับ มันเป็นไอเดียของหมูปิ้ง นะ ปกติคนในหมูปิ้งก็อาจจะมีแค่หมูปิ้งนมสดหรือว่าหมูปิ้งธรรมดา5 บาท 10 บาทอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมไม้ธรรมดามีการโรยหน้านิดๆหน่อยๆแบบเครื่องปรุงนิดหน่อยแต่ผมเห็นหมูปิ้งในมหาลัยเนี้ยหน้ามหาลัยเนี้ย มีทุกรส มีบาร์บีคิว มีหมูปิ้งบาร์บีคิวหมูปิ้งหม่าล่าหมูปิ้ง กะเพรา เรียกกับเขาดิหมูปิ้งแจ่วเงี้ยจิ้มแจ่วเงี้ย นึกออกใช่ไหม คือมันโอ้โหแล้วเรียงกันเต็มเป็นตับเลยนะไม่ใช่แบบว่าแค่ขายโต๊ะเล็กๆนะโอ้เรียงยาวเหมือนขายเบเกอรี่ใหญ่ๆอ่ะนึกออกไหม เนี่ย ประมาณเนี้ย ไม่เหมือนใครแปลกไม่เหมือนใครแล้วก็ทำไปเรื่อยๆยิ่งถ้าเกิดว่ามีรสไหนที่คนสนใจใส่เข้าไปอีก <laughs> เนี่ยนะครับผมถือว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักธุรกิจแล้วมีเลขประมาณนี้ผมว่าโอเคนะผมชอบนะ แต่คราวนี้มันจะมีจุด drop อยู่นิดนึงตรงที่ว่า1ห้ามยากห้ามลำบาก ถ้าเกิดมันพลาดพลั้งอะไรขึ้นมาก็ไหลไปเลยนะนี่ก็ต้องระวังนะครับอย่างที่2นะครับเป็นคนที่ ใช้เงินเก่งอันนี้ก็ต้องระวังเดี๋ยวมันจะต้องข้ามไปเรื่องการเงินว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่3ก็คือ บางทีความคิดมันแปลกจนบางครั้งบางคนคนรอบข้างนี่ตามไม่ทันนะครับอันนี้ก็ให้ระมัดระวังแต่อย่างอื่นนะผมชอบทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเล่นกลุ่มนี้และเลขกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ พอถ้าย้าย4ตัวเนี้ยไปอยู่ข้างหน้าครูเอกก็มองว่าก็เด่นไม่ต่างกันนะ เขาเป็นคนที่แต่งตัวเวอร์วังอลังการและดูดึงดูดผู้คนเข้าถึงคนเก่งแต่งตัวดีดูออกแนวแฟชั่นทันสมัยตลอดเวลาแล้วแต่งจัดเต็มมาก นะครับ ให้นึกถึงใครนึกถึงสาวใหญ่รุ่นใหญ่อย่าง พี่บุ๋มนะฮะพี่บุ๋มปนัดดาอย่างเงี้ยโอ้โหสวยพริ้งอยู่เลยนะครับอายุก็อานามก็ไม่น้อยแต่ว่าก็ยังดูดีอยู่เนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นฝั่งผู้ชายก็น่าจะป๋าเบิร์ดนะ <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะ น่าจะป๋าเบิร์ดแหละ แต่งตัวจัดเต็มดูดีตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้แบบเนี้ยเพราะคุณหนุ่มกรรชัยก็อายุขึ้นเลข5แล้วก็ยังดูหนุ่มอยู่ยังดูแต่งตัวดูดีอยู่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบุคลิกภายนอกซึ่งผมชอบนะกลุ่มนี้จริงๆผมชอบเลขประมาณนี้แหละณปัจจุบันนะเมื่อก่อนผมอาจจะเป็นเชิงอื่นแต่ณปัจจุบันผมชอบสไตล์แบบนี้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ อ่ะแต่เรื่องที่เมื่อกี้ผมให้ระวังไว้คือเรื่องของการเงินเป็นเรื่องเสริมจากเรื่องหน้าท้ายแล้วนะครับ เรื่องการเงินเนี่ย ถ้าถามว่าเก่งหาเก่งไหมเต็ม10ผมให้20เลย ไม่มีอดอ่ะหาได้ตลอดอ่ะแล้วหาได้เยอะด้วยไม่ได้น้อยๆหาได้เยอะ ได้เยอะได้แบบโอ้โห มโหฬารอ่ะนะครับ มโหฬารส่วนวิธีการหานั้นบางคนมองว่าเอ๊ะมี68มันต้องเกี่ยวกับอบายมุขนะสำหรับผมนะ มันเป็นเลขของการเงินที่มาเยอะๆจากวิธีไหนผมบอกไม่ได้นะคนใช้ไม่ได้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ อบายมุขก็ได้ครับเป็นเรื่องอื่นก็ได้ครับที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ๆได้มาเยอะๆอะไรพวกเนี้ย เล่นหุ้นก็ได้แนวหุ้นแนวการลงทุนการขายของอะไรพวกเนี้ย ซื้อมาขายไปของแบบขนส่งนำเข้าส่งออกอะไรพวกนี้ได้หมดนะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเกี่ยวกับอบายมุขนะครับไม่เกี่ยวสำหรับผมไม่เกี่ยวมันอบายมุขก็แค่ส่วนหนึ่ง แค่ส่วนหนึ่งในเป็นสับเซตของกลุ่มเงินของเลขนี้นะเพราะนั้นสำหรับผมเลขบอกแนวทางครับไม่ใช่ว่าคุณมี68แล้วคุณจะกลายเป็นคนไม่ดีนะไม่เกี่ยวกันนะครับอ่ะนี่คือเรื่องของการเงินอ่ะลืมบอกไปเรื่องหาเงินใช่ไหมแต่เรื่องเก็บเงินเนี่ย drop นิดหน่อยนะครับผมให้4เลย <laughs> เพราะไปง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นถึงคุณจะหาได้20ก็ตามแต่คุณไปเร็วอ่ะคุณไปเยอะแล้วคุณบางทีก็อาจจะเป็นอาศัยการหมุนเงินอ่ะต้องใช้จ่ายเยอะอย่างเงี้ยก็ภาพรวมผมให้สัก7 ถึง 8แล้วกันนะครับภาพรวมนะเพราะฉะนั้นมันจึงเหมาะคนที่มีเงินทุนอยู่พอสมควรแล้วที่เอาไปลงทุนแล้วให้มันต่อยอดไปเรื่อยๆมันก็จะได้กำไรมาแบบมันจะขึ้นมาขึ้นมาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเลขการเงินก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับด้านการเงินนะครับส่วนด้านความรักอันนี้เล่นใหญ่จัดเต็มบุคลิกดึงดูด ก็ต้องระมัดระวังอยู่นิดนึงเพราะคุณค่อนข้างจะดึงดูดแรงเหมือนกันนะทั้งการแต่งตัวทั้งท่าทางทั้งบุคลิกท่าทางที่โคเข้าหาคนได้เก่งอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของ เรื่องศีลธรรมอะนะครับถ้าคุณมีศีลธรรมประจำใจคิดพูดทำดีเราจะไม่นอกใจใครนู่นนี่นั่นกับ คู่รักของเราอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็มองว่าก็เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดกันได้ดีความรักอาจจะประสบความสำเร็จแต่ถ้า อย่างที่ผมบอกถ้าเราคิดว่า มันไม่จำเป็นต้องใส่ศีลธรรมในเรื่องนี้ก็ อาจจะกลายเป็นในด้านที่มันต้องระวังการรักสามเศร้าบ้างการมีคนเข้ามาเยอะบ้างอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะครับอ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนรอบด้านนะครับอาจจะพูดไม่เยอะนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ <laughs> งานยุ่งเหลือเกินนะครับเงินมาหลายทางก็จริงแต่งานก็เยอะจริงงานเยอะก็ต้อง นั่นแหละนะครับอาจจะมีเวลาเจียดให้มันแบบเดี๋ยวนี้ผมค่อนข้างจะฟิกเวลา <laughs> เวลาเหลือเยอะมากก็ขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเราจะเจอคลิปครูเอกแน่ๆทุกวันนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุดสัปดาห์นี้พักผ่อนให้เต็มที่นะครับขอให้โชคดีมีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับผม สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ